มานั่งหัวเราะ มันเป็นบุญบ่ว่าคนสิได้เฮ็ดบุญบ่ คือเฮ็ดเทื่อแล้วแล้วมันบ่แล้วนะ สิได้เฮ็ดบุญอีกเทื่อหนึ่งนะ ก็สวยงามดีอยู่เด้ถ้ามองแบบศิลปะเลย แต่ถ้ามองแบบไม่เป็นระเบียบก็ป๊าดมา มันเป็นงูลอยน้ำไป เอาใหม่เนาะ จะได้ ถือว่าเป็นการฝึกสติใหม่ แต่ถ้าจะเอาเลยก็ได้เลย แต่เขาสิบ่ถามหาบ่ว่าไผปู นี่แหละมันติดอยู่หม่องนี้แหละ โอ้ยปูจังสิฮู้จักมาปู เฮาก็สิอายไปจนกว่าพุ่นเลยจนกว่ามันสิ ได้ลื้อได้ม้างออกพุ่นเลย หรือจะเอายังไง รื้อใหม่เนาะ คือมิดซีรี โอ้ เผลอแป๊บเดียวเอาอาจารย์เข้ามาตอนแรกอาจารย์ก็มันก็ยังพอดูได้อยู่ พอเข้ามากลับไปรอบสองปาดมา พวกสร้างก็บ่เบิ่งบ่ว่า บ่โทษพระเลยโทษสร้างนะ ขนาดก่ออิฐกอบอะไรมันก็ยังต้องขึงเสือกมันบ่ ขนาดช่างมืออาชีพเขายังดึงเชือกมาแต่ว่าเฮามันมือโปร ระดับวิทยายุทธนะดีกว่าจับสัตว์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 เขา ให้มันเข้าปั๊บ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 เลย จักสิร้องเพลงใดจักสิสวดบทใดวะ เอ้าไม่เป็นไร ทำผิดก็ทำใหม่ได้ ไม่มีปัญหาเพราะเฮาได้บุญอยู่แล้ว ผมก็ยังอดขำไม่ได้อยู่เลยผมขึ้นไปขึ้นมาผมก็ขึ้นอยู่หัวอยู่ ผมไปยืนซ่อมเบิ่งป๊าดคืองามเดี๋ยวมัน อันนี้ก็เป็นธรรมดานะครับ แต่ว่าความตั้งใจความศรัทธาเนี่ยไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดานะ วันนี้เราได้ทำแบบ เยอะพอสมควร ก็ถือว่าเป็นรูปเป็นร่างไปเรื่อยๆเอากำลังนะครับให้เป็นบุญ เสียสละเวลาเท่ากันเนี่ย มันจะได้ไม่เท่ากันก็อยู่ตรงนี้แหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุญเรื่องความดี เรื่องสติเรื่องปัญญา ฉะนั้นชีวิตเราเนี่ยจึงไม่ควรประมาท ในเวลาที่เรามีในชีวิตที่เราอยู่ ในธรรมะหรือว่าปัญญาของพุทธเจ้า ที่เราจะต้องศึกษา ไอ้ความไม่ประมาทนี่มันใช้ได้ทุกเรื่องนะครับ สรุปธรรมะคำสอนพุทธเจ้าก็คือให้เรานี่ไม่ประมาทในชีวิตนี่นะ เพราะถ้าเราประมาทในชีวิต จากที่คิดว่า จะได้มันก็ไม่ได้จะดีมันก็ไม่ดี จากที่ดีอยู่บางทีเสียก็มี จากที่ไม่มีปัญหาก็มีปัญหาก็มี เพราะว่าเราประมาท ในการที่เราจะแสวงหานี่ บางทีบางอย่างมันต้องรีบทำ บางอย่างนี่ต้องทำให้ได้ แต่บางอย่างนี่จะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ไม่เป็นไร แต่บางอย่างนี่ไม่ควรทำเลย เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบเป็นโทษ คือบางอย่างนี่เราต้องรีบทำ เพราะว่าบางทีเวลามันหมด หรือว่าบางครั้งมันสายจนเกินไป มันเอาคืนไม่ได้ที่ภาษิตเขาบอกว่า น้ำขึ้นให้รีบตัก ช้านักจะเสียการ ถ้าน้ำขึ้นแล้วก็ต้องให้รีบตักเดี๋ยวถ้าน้ำลงแล้วมันหมดแล้วมันก็ ไม่ได้แล้ว เครื่องที่เราต้องรีบ ถ้าเราช้าชักช้านักมันก็จะเสีย โอกาสเสียเวลาเสียอะไรที่เรามี เมื่อเวลาเราสอบเนี่ย อันนี้มันเป็นข้อคิดนะครับ คือเวลาที่เราสอบเนี่ย เขาจะให้เราอ่านว่า ข้อสอบนี่ถามอะไรบ้าง ถ้าเป็นสอบข้อเขียน10 ข้อเนี่ยถ้าทำถูก5ข้อ เราก็จะผ่าน ถ้าเราถูก7ข้อ เราก็จะดี ถ้าเราถูก10ข้อดีมาก เวลาเราทำข้อสอบเราจะทำยังไง ถ้าสมมติว่าเราทำข้อสอบ เราไปอ่านข้อหนึ่ง ทำได้ข้อสอง ทำไม่ได้ เราก็ไม่ไปอ่านข้อ3ไม่ไปอ่านข้อ4ข้อ5คือไม่อ่านข้อสอบทั้งหมด พอเราทำข้อไหนไม่ได้ เราก็เอาไว้ทีหลัง ถ้าเราทำข้อไหนได้เราทำข้อนั้นก่อน วางระยะกำหนด ในการที่เราจะเขียนในการที่เราจะตอบ ถ้าสมมติว่า10ข้อเนี่ย เราทำได้5ข้อชัวร์ๆทำเลย5ข้อ อีก2ข้อนี้ ก็ไม่แน่ใจ หรือว่า3ข้อไม่แน่ใจแต่ก็เอาไว้ก่อนเสร็จ5ข้อแล้วก็ทำไอ้ที่ไม่แน่ใจ แต่ว่าไอ้2ข้อสุดท้ายเนี่ย เราไม่รู้เลย ว่าเราจะตอบยังไงเอาไว้ทำทีหลัง พอเราทำแล้วผลออกมา5ข้อนี้เราทำได้ผ่าน สบาย อีก3ข้ออาจจะได้สักครึ่งหนึ่ง หรือว่าถูกทั้ง3ก็ยังดีอ่ะ อีก2ข้อนี่เอาแบบมั่วๆคิดว่า ใช่ก็เขียนไปไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรไม่ถูกก็ไม่เป็นไร ถ้าถูกก็ฟุกไป อันนี้เราอาจจะถูกทั้ง10ข้อ หรือว่าอาจจะโชคดี ถูก8ข้อแต่ยังไงเราก็ผ่าน5ข้อ อันนี้คือทำข้อสอบนะครับ ชีวิตของพวกเราทีนี้ ถ้าเราคิดว่าเราทำอะไรได้ แล้วก็ทำได้ดี เราจะต้องทำสิ่งนั้น ก่อน เพราะถ้าเราไม่ทำสิ่งเหล่านั้นก่อน เราจะเสียเวลา เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างนี่ถ้าเราคิดว่าเราไม่เก่งเราทำไม่ได้ เราไปฝึก เราไปอะไรแบบ ให้มันเก่งเหมือนเขาให้มันได้เหมือนเขา ทั้งที่หลายอย่างเราทำได้เราทำดีกว่าคนอื่น แต่เราไม่ทำเราไปคิดว่าเราไปทำอย่างอื่นที่เราทำไม่เป็น บางทีเวลามันไม่รอนะครับกว่าที่เราจะเป็นกว่าที่เราจะเก่ง คนที่เก่งเขาแบบโอ้ยไปถึงไหนแล้ว และสิ่งที่เราเก่งสิ่งที่เราทำได้เราไม่ทำ เราก็แบบเสียโอกาส เราก็ไม่ได้อะไรทั้งที่เราทำได้ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่เราต้องดูตนเองว่าจุดเด่นเรามีอะไร ความสามารถเรามีอะไร เราก็เอาจุดเด่นของเราความสามารถของเรานี่มาใช้ให้เต็มที่เต็มกำลัง อันนี้คือสิ่งที่ต้องรีบทำ แต่บางอย่างเนี่ย เราจะ ต้องทำให้ได้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันจำเป็นมาก แต่ว่ามันไม่รีบร้อนมาก คือเราทำไปเรื่อยๆ พิจารณาศึกษาหาความรู้ เพื่อให้เราแบบทำให้ได้ ไม่ได้วันนี้ไม่เป็นไร แต่เรายังมีเวลาอยู่มีโอกาสเราค่อยทำ หาโอกาสทำวันไหนว่างๆ หรือว่าวันไหนที่เราแบบมีโอกาสเราก็ทำถ้าเราทำอย่างนี้เนี่ย เราก็จะไม่เสียโอกาสในความสามารถของเรา และเราก็จะได้โอกาส ในการที่จะทำอะไรที่เรายังไม่ได้ให้ได้ด้วย และอาจจะดีด้วย อันนี้คือทำให้ได้ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ แต่ว่าเราจะทำให้ได้ แต่บางอย่างนี่ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้อย่าไปให้ความสำคัญมาก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากอาจจะเป็นอะไรที่เราแบบ ทำแล้วเราชอบเราสนุกสนานหรือว่าเป็นเครื่องแบบ คลายความเครียด คือเราจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ ไม่เป็นไร ไม่มีใครว่า แล้วเราก็ไม่ได้เสียหายอะไร ไม่เดือดร้อนอะไร แต่บางอย่างนี่ทำไม่ได้เลยครับ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันเป็นโทษเป็นบาปเป็นกรรม เป็นสิ่งที่จะนำให้เราไปสู่อันตราย เป็นสิ่งที่ทำให้เราเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อะไรที่มันผิด มันผิดกฎหมายมันผิดศีลธรรมผิดบ้านเมือง หรือว่าอะไรที่มันแบบเป็นสิ่งที่ไม่ดี ถ้าเราทำปุ๊บบาปปั๊บ จากที่เรายังไม่ตกนรกตกนรกจากที่เราตกน้อยจะตกมาก จากที่เราแบบตกแบบไม่นานจะตกนาน เพราะอะไร เพราะว่าเราไปทำสิ่งเหล่านั้นทั้งที่ตอนนี้นี่ถ้าเราละได้เรารีบละเลิกได้เรารีบเลิกหยุดได้เรารีบหยุด ก่อนที่มันจะแย่ไปกว่านั้นก่อนที่มันจะอันตรายก่อนที่มันจะมีปัญหา อันนี้คือในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการสอบ แต่ว่าชีวิตของเรานี่ มันไม่สามารถที่จะ เอามาทำอะไรแบบเล่นๆหรือว่าแบบรอหรือว่าแบบ เสียเวลาไปสนุกสนานลองผิดลองถูก บางครั้งชีวิตมันไม่แน่นอน ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องรีบละ หรือว่าสิ่งที่เราจะต้องแบบไม่ทำ จะเรียกว่า ถ้าทำได้ คือแบบเด็ดขาดเลย คืออะไร ละความชั่ว ละอะไรที่มันไม่ดี เราอย่าดูหมิ่น ว่า บาปนั้นเพียงเล็กน้อยหรือว่าบุญนั้นเพียงเล็กน้อยจะไม่มีผล ของมากมันมาจากของน้อย บางคนคิดว่าไม่เป็นอะไร ทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยไปมามันสะสมมันพอกพูนมันชินชา ไม่มีความละอายไม่เกรงกลัวต่อบาป ไปมาก็เลยแบบ เป็นอะไรที่น่าสงสารเมื่อผิดพลาดแล้ว มันเอาคืนไม่ได้ ฉะนั้นอะไรที่เราต้องรีบละนี่ ต้องรีบเลยนะครับคือความชั่ว จะปล่อยให้มันผ่านไปจะรอแบบเดี๋ยวค่อยละเดี๋ยวค่อยปล่อยค่อยวางเดี๋ยวค่อยเลิกก็ได้ บางทีมันยังไม่ตกนรกมันก็จะตกเลย มันตกน้อยมันก็จะตกนาน บางทีมันยังไม่เกิดอะไรขึ้นมันก็จะเกิด อันนี้คือสิ่งที่เราต้องรีบละ สิ่งที่เราต้องรีบทำชีวิตของเราไม่แน่นอนเวลานี่ไม่รู้จะเหลือกี่วัน ความดีเราก็ไม่รู้ว่าจะได้ทำอีกไหมบางสิ่งบางอย่างมัน ผ่านแล้วผ่านเลย ถ้าเปรียบเทียบเหมือนอาหารนะครับ ถ้าบางอย่างนี่ถ้าแบบไม่กินในตอนนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นอย่างอื่นไปเลย เปรียบเทียบเหมือนอาหารบางทีจากอร่อยมันก็จะไม่อร่อย อย่างเขาเอาไอติมมาถวาย ถ้าท่านไม่รีบกินมันจะเป็นอะไรด้วย เป็นน้ำหวาน มันแสบบ่บัดนี้ ก็หวานอยู่ แต่มันหาบ่คือไอติม ระหว่างไอติมเขาตักมาเป็นถ้วยกับมันเป็นน้ำเป็นแก้วท่านจะเลือกเอาอะไร อะไรมันแดบแสบกว่ากัน ฮะ มันก็เป็นแทงแหละเนาะ เรารอเดี๋ยวกินก็ได้บ่เป็นหยังดอก เอาไว้หั่นละเดี๋ยวจึงกินเพิ่นว่า จะไปรอให้ไอติมมันรอเราแบบไม่ต้องละลายมันไม่รอเราแล้ว อะไรที่มันร้อนๆกินแล้วมันอร่อยเอาไว้ก่อน เดี๋ยวจึงกินก็ได้ อาหารนี่เอาไว้ถ้าเราไม่กิน เดี๋ยวก็เย็น เดี๋ยวก็ละลาย เดี๋ยวก็เน่าเดี๋ยวก็เสีย ความดีหรือว่าสิ่งที่มีคุณค่าบางอย่างมันรอไม่ได้ ชีวิตเราเนี่ยบางทีมันโอ้ย ถ้าเราคิดว่าเราทำได้เราไม่ทำนี่ บางทีมันไม่ได้ทำอีกนะครับ แม้แต่ผมนี่ที่ผมคิดว่าผมยังต้องเดินผมคิดว่าผมยังพอเดินได้อยู่ แต่ถ้าผมแก่กว่านี้เนื้ออายุมากกว่านี้ไม่รู้จะเดินได้ขนาดไหนอ่ะ ฉะนั้นเวลาที่เราทำอะไรได้เราก็ต้องรีบทำหรือว่าทำให้ได้ทำให้ดีทำให้มาก เพราะเวลามันไม่แน่นอนไม่รู้จะเหลืออีกเท่าไหร่ แล้วเวลาที่หมดไปมันก็เยอะแล้วหลายครั้งหลายอย่างก็ไม่ได้มีคุณค่า เราก็เสียเวลาไปกับกิเลส เวลาที่เหลืออยู่ก็ไม่แน่นอน อาจจะเหลือแค่ไม่กี่วันก็ได้ไม่กี่เดือนก็ได้ไม่กี่ปีก็ได้ ชีวิตบางครั้งบางทีเนี่ยโอ้ยมันสะท้อนใจนะครับ อย่างผมมีครูบาอาจารย์รูปหนึ่งที่ท่านแบบเคารพนับถือกัน ตั้งแต่บวชใหม่ๆนะท่านเหมือนกับเป็นพระพี่เลี้ยงผม เพิ่งมรณภาพไปปีที่แล้วนี่ อายุก็ไล่ๆกับผมนี่แหละ ท่านโทรศัพท์มาแล้วก็มาเล่า มาแจ้งข่าวว่า อาจารย์ ผมคือสิอยู่ใดอีกบ่ดนดอกวัน เอ้าคือว่ายังสั่นอาจารย์ ผมไปหาหมอแล้วผมตรวจพ่อ ผมเป็นมะเร็งตับแล้วอะ ตอนนี้มันประมาณ5 เส้นแล้วว่า หมอเขาว่าสิอยู่ได้อีก หรือสิบ่เกินปีหนึ่งหรือว่าอาจสิบ่ถึงหรือสิเกินก็บ่แน่ใจอยู่ที่เฮารักษาสุขภาพ พอผมได้ยินว่าเป็นมะเร็งตับนี่ หัวใจผมหักบ้าบเลย อันนี้เป็นความรู้สึกที่แบบมันเห็นภาพแล้ว อายุเพิ่งแบบ เนี่ยไล่ๆกันกับผมเนี่ย แต่พอรู้ว่าท่านเป็นโรค ร้ายแรง คือมันมองไปเลยว่า ปีหน้าท่านจะตายหรือเปล่า ปีต่อไปท่านจะตายหรือเปล่า แต่ภายใน2 ปีเนี่ย คิดว่าท่าน อาจจะอยู่กับเราแบบไม่ถึงหรือว่าเกินก็คงจะไม่เท่าไหร่2 ปีนี้ แล้วเมื่อปีที่แล้วท่านก็เสีย เนี่ย คือตอนที่เราไม่เป็นอะไรเนี่ยบางทีเราก็จะคิดว่าโอ้ไม่เป็นอะไรหรอกโน่นนี่ แต่พอมันเป็นนี่ มันมองเห็นเลยว่าความตายมันรออยู่ข้างหน้าแล้วอีก2 ปี ตาย ญาติโยมพ่อ ที่เคารพนับถือกันที่เพิ่งเสียไปเนี่ย แล้วพอรู้ว่าเป็น นับเลยว่าจะอยู่ได้อีกกี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้วก็เพิ่งเสีย ฉะนั้นเวลาของชีวิตนี่มันไม่แน่นอนจริงๆนะครับว่าเราจะมีเวลาเหลือเท่าไหร่ ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องรีบต้องทำก็คือคุณงามความดีบุญกุศล การศึกษาการประพฤติการปฏิบัติให้เราได้ประโยชน์ให้มากที่สุด อันนี้เราทำได้ให้รีบทำแต่ถ้าเรายังทำไม่ได้ต้องทำให้ได้ไม่รีบก็ได้แต่ต้องทำให้ได้ เราก็บวชเนี่ยศึกษาไปประพฤติปฏิบัติไป ทำไปเรื่อยๆ ทำให้ดีที่สุด ถ้าให้ดีให้มันได้ในชาตินี้ถ้าไม่ได้ในชาตินี้ให้มันปิดประตูอบายให้ได้ ป้องกันให้ไม่ต้องไปตกนรกไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน อันนี้คือต้องทำให้ได้ แต่บางอย่างนี่ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้สำหรับบางคน คือจะบวชก็ได้ไม่บวชก็ได้ คือถ้าเราบวชได้ก็ดีถ้าเราบวชไม่ได้เราก็ปฏิบัติธรรม อยู่บ้านทำงานไปด้วยปฏิบัติไปด้วยทำบุญไปด้วย ทำหน้าที่ไปด้วยทางโลกก็ทำทางธรรมก็สร้าง อันนี้จะให้บวชทุกคนมันก็เป็นไปไม่ได้ อันนี้ก็เอาที่เราสามารถทำได้บางคนมีภาระมีธุระ ก็ว่ากันไป แต่บาปกรรมนี่ ทำไม่ได้เลย ต้องละให้เร็วที่สุด ฉะนั้นว่าเราทั้งหลายนี่เราจึงต้องมองย้อนกลับมาดูตนเองนะครับชีวิตที่มันไม่แน่นอน ว่าเราโชคดีที่เราได้บวช คิดว่าเราจะโชคดีกว่านี้ถ้าเราตั้งใจแล้วเราก็จะได้คุณค่าได้ประโยชน์ ก็ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลาย ผมก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันมันวืบวาบแล้ว ก็ขอเป็นกำลังใจ อนุโมทนากับทุกท่านทุกรูปทุกองค์โดยเฉพาะท่านที่ปูอิฐแดงนะครับ ขอความเจริญงอกงาม จงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนทุกรูปทุกองค์ด้วยเทอญ